ไม่ อุ๊ย ขนาดเวทียังบ่กางครับพี่น้องครับ มีสาดมาปูจองไว้แล้ว เบ้ย เวทียังบ่กางเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ พุ้นน่ะ กำลังทยอยมา
แม่น
ขนาดเวทียังบ่ได้กางเลย
เออ เมื่อคืนย่านบ่ได้กางหลาย ไปกางแล้วเวที
<laughs>
โดนผู้เฒ่าไปเบิ่งแต่ไฟ โอ้ แต่เมื่อคืนคนหลายอยู่นะ
หลาย หลาย
หลายคือ
หลายจนกว่าเต้ยลานเลย
บ่ถิ่มพร้อมเด้
แม่น
บ่ถิ่มเฮา หมอลำบ่เลิก เขาเจ้าก็บ่ถิ่มเฮา
หลายจนกว่าเต้ยลานเลย ป๊าดโธ่
เจ้าตาจากผมหรือเปล่า
ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์เลยเนี่ย คนหลายแฮง
คือสิเป็นต้นไม้
เขาถ่าสากยักษ์น้อยออก เขาถ่าสากยักษ์น้อยออกซิ
<laughs>
เพิ่นเหมาะเจาะขนาดเลย ใครเทียบเวทีเพิ่นได้ย้ายเลยครับนี่เลย
อันเวทีเพิ่นย้ายก็สิย้ายนำเพิ่นจ้า เพราะว่ามักแล้ว
สาดย้ายบ่ยากดอกว่าติ
จ้า สาดย้ายบ่ยาก
เออ
อีแม่คือหมอลำ ผมมันบ่เป็นตาเป็นหมอลำปานนั้น
ว่าแต่ผู้บ่าวหมอลำย้าย ย้าย
บ่แม่นหมอลำเลยครับ ยักษ์นี่นี่
ลืมชื่อแหม เบิ่งในโทรศัพท์เนี่ย
แต่ว่ายักษ์คันรอปานนี้ก็โอเคอยู่
มีอะไรยักษ์นั่นนี่
รอ แต่ว่าชื่อหยังบ่ลืมชื่อแก
อ่ะ เดี๋ยวๆ ลุ้นด้วยอีแม่
สอนรามบ่เนาะ
ลืมชื่อหยังเนาะ ชื่อหยังเนาะ หมอลำเนี่ยนี่ก็ได้
ขนาดแต่งตัวมาดิ สภาพนี้ก็ยัง
นี่หมอลำ หมอลำ หมอลำ
นี่เราเป็นอีหยังเนาะ เป็น
อันนี้
พ่อพญาครับ
พ่อพญาตัวเนี่ย พญาเนี่ย
เอ้า
จำเราได้แล้ว
จำได้แล้วบ่
ข่อยเบิ่งอุ๋งอิ๋งตลอด แล้วเป็นอันพญาพญา แต่คนนั้นเป็นอีหยังวะ
เบิ่งในโทรศัพท์คุณแม่เนาะ
เป็นหยัง เอาหนึ่ง สอง สาม เอาหนึ่ง ติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊กตอก
คิดบ่ออกแล้วเป็นครู แล้วเป็นอีหยังวะ แล้วก็ได้รำคือกันล่ะ จะรอได้นี่
เออ รอต่อ รอคืออีตายนี่มา
รอซื่อๆก็ได้พ่อ
รอได้นี่
แต่งตัวขึ้นจำบ่ได้ดิ
แต่งตัวขึ้นจำบ่ได้เด้ แต่บ่แต่งก็ยังรอนี่
แม่น
เข้ม
แต่ว่าเจ้ามาสิงสถิตได้หม่องดีแต่ได้สิไป
ใส่คำว่า
อย่าเลือกเด้อ อย่าเลือกเด้อ ว่างมาได้คือปูนเลย เมื่อคืนคน 4-5,000 หมดเลยคน
คันบ่เบิ่ง คันบ่เบิ่งอันหมอลำคณะเจ้า
ครับ จำบ่ได้จ้ะ
เบิ่งตลอดนะ
ที่ อ๋อ แสดงเป็น FC ประจำ
จำได้กับจำนายนั่น
<laughs> อาศัยไว้ถ้าอิง โอ้ย
บ่ให้เรากลับบ้าน
โพดโพดเถอะ
น้องมะนาว นอนติ
นอนบ่ทันมาครับ
บ่ทันมา
บ่ทันมา บ่ทันมา มาแต่ซุมมีซ่องมา มาถ่าย
มาทีหลัง
ครับ
รถคันขาวเนี่ย แต่ว่าเขาก็ว่ายหน้าไปทางนั้น
โอ้ย ดินยังเป็นลมๆ อยู่เนาะ อยู่ให้สอดแจ้งเด้อแม่เด้อ สงอปูสาดไว้ สอดแจ้งหมดเลย
เอาให้เด้อ สาดย่านสาดเสีย
ครับ เฮ็ดนี่นี่แหละสาดก็ได้ หาแนวปักหลักไว้
แม่เขาปักหลักอ้อมเลย ของพวกเขาอะแม่ ปักหลักอ้อมเลย
เขียนชื่อไว้นำ บัดไหลมาหาสาดเจ้าของบ่พ้อเด้
แม่จื่อได้อยู่ดอก ของแม่มีเฮือนหลังงามๆ
โอ้ เออ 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 มันซ่อนแต่ไปอยู่ใต้ฮ่มเลย
ตั้งเป็นกลางนั่นแม่นบ่ เวทีน่ะ มันสิได้หยับมาอีกบ่ ถึงได
มันมีฟอออกมาอยู่เลย
ฟออีก มาอีก
แม่น แม่น แม่น
ฟอกลางนี่ออก
แม่น แม่น มันมีฟอกลางมา
มันสิฮอดเวทีมาฮอดวางใด
คาดว่านะ เขาเจ้า เจ้าลองไปยืนดู
เขาเจ้ากาไว้อยู่ตัว มัน
เพิ่นพูดอะ ไม้เพิ่นน่ะ เห็นบ่พุ่นน่ะ เห็นไม้เพิ่นสักเกเรบ่นั่น
ไม้สักเกเรนั่นน่ะ หม่อง
เพิ่นสักไว้เลย
เออ ดำๆ สัก เนี่ย
พุ่น พุ่น รถลำโพงจอดอยู่ โอเค คันอย่างนี้อยู่นี่
เออ บ่อยากแหงนปานใดนะ
บ่ได้แหงนบ่ระดับเนี่ย
บ่ได้แหงนนะครับ บ่ได้แหงน พอดีแล้ว พอดีแล้ว บ่แหงน บ่แหงน
จ้า ก็เลยได้ฟ้าวเอาสาดมาปูนด้วยเนี่ย สาดเริ่มมาเรื่อยๆ แล้วพี่น้อง อีแม่เราปูไว้คนหมู่คุณเลย หลานไผพามาปูนน่ะ
โอ้ คักแน่เนาะ
คักแน่เนาะ เดิกๆ ยังขึ้นบ่ได้ก็นอนเบิ่งอ่ะ
เออ บาดนี้ได้มาเห็นตัวเป็นๆ
เอาไปประจำ
เต้ อ๋อ
ปีนี้ได้ไปเปิดวงเข้าไป
เต้ แม่อยู่ไส แม่อยู่บ้านไหน
แม่อยู่บ้านโนนดม อยู่นี่นะ ใกล้ๆ ใกล้ปากทางดำไปไกลเติบอยู่
เต้
จ้ะ แต่ว่าหากไปประจำ ปีกายนี่ 10 กว่าเทื่อ
โอ้ ครับ ครับ ครับ
เงินหมื่นแล้ว
ติ
น้ำมันค่าหยัง
<laughs>
ตาเรามา ตอนนี้ก็นอนเบิ่งไลฟ์สดอยู่เด้น่ะ
เต้
ผู้เอิ้นเขาว่าปูสาดน่ะ
โอ้ย คักบ่เนี่ย
คักเนาะ แต่ว่าหางมื้อนั้นเราไปอันอยู่ทางนั้น ผู้เขียวเรามันใส่ไปอุ๋งอิ๋งสองหลัง เป็นของขวัญให้ลูกสาวหลาน
อย่าลงมาหมอเด้อ อย่าลงมาหมอเด้อ
ย่านลม ย่านลมพัดสาด
<laughs> โอ้ย มาโยกหน้าโยกหลังแท้เนาะนะ โอ้ยเนาะ รถหนักแท้ดินี่ เอา โอเคครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลิน OFFiCIAL ครับพี่น้องครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะพี่น้อง และความเคลื่อนไหวในช่วงนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ